ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับผมออกมาหาเห็ดอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับ สำหรับวันเสาร์มื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันเสาร์วันหยุดนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนนะครับผม เข้ามาเก็บเห็ดนำกัน เอาไปเลย ยาวเลยพี่น้อง ไปกันเลย ปาด ขึ้นเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ เห็ดไอ้เบี้ยนศพ พุ้น มันอยู่ในดินกำลังโผล่ก็มี เอาแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว หมู่ข่อย ปาดโต หมู่นี่ มาพ้อเหลืองๆ อีกแล้วครับ โอ้ กำลังดอกงามๆ ครับผม ไซส์นี้ กำลังพอดีเก็บ เฮ้ย พอดีผัดเลยครับ ไซส์นี้ ไซส์สวย ม่วนมาหันอยากหน่อยอยู่ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับผม บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้องพุ้นนะ อักเก็บอยู่ผู้เดียว มื้อนี้หมานสู้ฝรั่งบ่ได้พุ้นนะ เพิ่นพ้อหมู่บักใหญ่หนึ่งพุ้นนะ ปาดโต ปาดโต พุ้นนะ โอ้ย หมู่นี่ พี่น้อง หมู่ใหญ่คักพุ้นนะ มีแต่เราเอาอ้อยต่อยพุ้นนะ จ้า พุ้นแม่นไปเบิด ปาดโต ปาด เอา ยาวกันต่อแหละครับพี่น้อง ปาดโต โถ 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 เจอเรื่อยๆ ครับผม มาเรื่อยๆ หมู่ละเล็กละน้อย ค่อยสะสมไป แต่ว่าย่างจนสิหลงป่าละเดี๋ยวนี้ <laughs> โพดแฮง โอ้ จักอยู่แก่ใดเนี่ย บอกเลยครับ แต่ว่าดอกกำลังสวย ย่างไปย่างมาส่งคือสิหลงป่าแหละพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวจังติดตามกันเบิ่งตอนต่อไป มาอีกแล้ว เก็บแต้มมาเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่ หมู่น้อยๆ ตะเปาะแตะแปะ เรื่อยๆ ครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆ มาอีกแล้ว เป็นหมู่อีกแล้ว กำลังขึ้น เป็นแต้มกันเห็ดผีเบื่อ เออ บานหลาย ม่วนบานก็หลาย เอา คอยเก็บคอยเล็มไป ป๊าด เห็ดหนังไก่กำลังออกครับ เนี่ย กำลังออก ปัว เก็บ เอา เห็นมาแต่ไกลๆ เห็นเหลืองๆ วันแม่นอยู่นะ แม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่ ป๊าด มา เก็บกันเลย พอได้ ป๊าด แต่ดอกงามๆ ไป ลุยกันต่อ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว แต่ว่าหมู่น้อยๆ ปะปายยะย้ายกันไป เกิดย้ายๆ ครับผม ย้ายๆ แม่นเพิ่นนี่นะ เพิ่นก็แม่น พอได้เก็บเรื่อยๆ ครับผม ตามกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะๆ นะครับ ก็พอมีครับผมมื้อนี้ แต่ว่าห่างๆ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ขึ้นนำฮอยล้อรถไถบาดนี้ หมู่น้อยหนึ่ง กำลังงาม เอ้ย เอาเก็บ เก็บเพื่อน หลังจากย่างมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ เริ่มเห็นปะปายมาแล้ว หมู่เล็กหมู่น้อยไปแล้ว